สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศลงมา ก็มาให้ชมบรรยากาศของการหิมะร่วงนะคะ ก็ส่งความรู้สึกหนาวๆประมาณนี้นะคะ ไปให้คนที่เมืองไทยนะคะ ทีนี้วันนี้คุณโอก็เลยจะมาเสนอหัวข้อดีๆ แนะนำให้พวกเราได้รู้กันนะคะว่าสถานีตรงนี้ที่นี่ที่ไหนนะคะ ที่นี่ที่ลอนดอนเลยค่ะ สถานีตรงนี้ก็คือเป็น Beauty Academy ที่จะสอนให้พวกเราได้มีความรู้ มีความดี มีความสุข และก็เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย โอเค ทีนี้การที่เราจะพาเราไปสู่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีอะไรอันดับแรก มีความมั่นใจค่ะ มั่นจิต มั่นใจจิตกับใจนี่คนละอย่างนะคะ ดูดีนะจิตนี่คือความรู้สึกนึกคิดใจของเรานี่คือมันอยู่ในกายกายของเราใจของเราร่างกายของเรานี่คือมันหมายถึงสุขภาพจิตของเรานี่คือความคิดที่ดีๆ แล้วก็ mindset ที่แบบสุดยอดที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสุขได้นะคะ ก็คือเหมือนตั้งจิตไว้ก่อน แล้วก็ใจมันก็จะตั้งตามใจนี่มันเป็นเรื่องของ physical function ก็คือเป็นเรื่องของกายวิภาคนะคะ ใจก็คือหัวใจที่คุณนกหมายถึงนะคะ จิตนี่คือความรู้สึกนึกคิดจิตวิญญาณความต้องการ หรือมโนจิต แล้วทีนี้ก็อ่ะอันแรกเลยนะคะ มั่นจิต มั่นใจนะคะ แล้วก็มั่นอะไรต่อไปคะ มั่นหน้า มั่นหน้าของเรานี่คือแบบเหมือนประมาณว่าคือมีความกล้า ความมั่นหน้าเนี่ยคือความกล้า กล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะทำที่มันสอดคล้องกับความคิดของตัวเอง อย่างมีศิลปะนะคะ พวกเราอย่าลืมถ้าบอกบางคนบอกว่าหลายคนนะคุณก็เคยได้ยินว่า ก็ฉันเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยพูดตรงๆ ขวานผ่าซากใครรับได้ก็รับจริงๆแล้วเป็นอย่างเงี้ยครูพี่นกเคยเป็นมาก่อน ซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์เลย ก็เลยจะบอกว่าการมั่นหน้าเนี่ยต้องให้ make sure เลยนะคะ ต้องมั่นใจนะ ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันจะไม่ย้อนกลับมาทำลายเราภายหลังนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยเราต้องมีความมั่นมาดมั่นในทุกอย่าง ถ้าเรามั่นจิตมั่นใจเราก็มั่นหน้าของเราเนี่ย กริยาท่าทางคำพูดคำจา แม้กระทั่งการเดินการเหินของเราเนี่ย มันจะตอบโจทย์อ่ะมันจะสอดคล้องกันอ่ะ เวลาเราอย่างเอาง่ายๆนักธุรกิจอ่ะ ง่ายๆนักธุรกิจที่เขาแบบ profit แบบใหญ่โตเลยนะ จะเล็กจะน้อยก็แล้วแต่คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักธุรกิจเขามีความมั่นใจ มั่นใจเพราะว่าจิตเขามั่นคงว่าเขาต้องการอะไรจริง ๆ แล้วทีนี้เวลาการเคลื่อนไหวการก้าวย่างของเขาเนี่ย มันจึงเป็น step ที่มั่นคง ก็เลยมันจะบ่งบอกถึงความชัดเจน ความมุ่งมั่นคนที่อยากทำธุรกิจด้วยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออคนนี้ไม่เหยาะแหยะไม่เบาะแบะอย่างนี้นะคะ นี่ให้พวกเราไปฝึกบริหารเพราะว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนคุณนกไม่ได้เป็นคนแบบนี้ ก็คุณนกไม่ได้ไปเล่าเปรียบเทียบกับใครที่ไหนอื่นไกลนะคะ ก็คือคุณนกจะยก case study เป็นเรื่องเล่าของครูพี่นกเองนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นคนมั่นใจ เป็นคนขาดความมั่นใจ แล้วทีนี้ก็คือเวลาคิดของเราเนี่ยก็ไม่ one direction จิตของเราไม่ได้รวมศูนย์ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ บางทีเราก็ลุกอยากจะมีความสำเร็จขึ้นมา บางทีเราก็คิดอยากจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบคมเฉียบแหลม บางทีครูพี่นกเคยนะคะ ลองไปลงคอร์สดูซิว่าเราจะไปเรียน master degree นะให้จบแบบเหมือนโอ้ประมาณว่า มาดมั่นมากเลยนะ grammar ภาษาอังกฤษยังไม่แตกฉาน แต่ไปลงทะเบียนเรียนที่จะเรียนให้จบปริญญาโทของประเทศอังกฤษเนี่ยครูพี่นกก็โอ้โหสุดจะมั่นนะคะ แต่ว่าประเทศอังกฤษเขาก็ดี ถ้าเกิดเป็น Open University เขาก็จะเก็บเครดิตมาให้เรา แล้วก็ไปเรียนเมื่อพร้อมไปมันก็เป็นเรื่องของตลาดวิชาไปนะ แต่ตอนนั้นคือมั่นใจทีเนี้ยจิตของเราเนี่ยมันวอกแวกเดี๋ยวจะเอานู้นทีเดี๋ยวจะเอานี้ที เราแบ่งเวลาไม่ได้บริหารเวลาไม่ได้จิตของเราไม่มั่น เห็นไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยการที่ประสบความสำเร็จแล้ว อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ข้างนอกข้างในต้องสอดคล้องกัน อันดับแรกต้องมั่นจิตนะคะ มั่นในจิตตั้งมั่นในจิตว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ โฟกัสไปที่สิ่งนั้น ย้ำคิดในสิ่งทำอย่างสิ่งที่เราต้องการทำอะค่ะต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นอะย้ำคิดย้ำทำหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของจิตวกวนคิดอะไรไม่จบคิดแบบไม่สรุปนะคะ แต่ในความคิดของครูนกในแบบสรุปบทสรุปกับคำว่าย้ำคิดย้ำทำของครูพี่นกนะคะ การย้ำคิดย้ำทำถ้าเราย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเราจริง ๆนะคะ เชื่อไหมว่านั่นคือเรากำลังจะรวมศูนย์แห่งจิตจักรวาลนะคะ มั่นหน้านี่ก็เป็นคำแบบเย้ายวนกันเล่นๆนะคะ มั่นหน้าก็คือเวลาเราทำอะไรเราแบบทำด้วยความมาดมั่นภูมิอกภูมิใจ เมื่อใดที่เรามั่นหน้า เมื่อนั้นเราจะค้นหา character ตัวเองได้แบบชัดเจน ไม่มีอะไรมาสกัด ไม่มีครรลอง ไม่มีกรอบมาตีให้เราต้องเดินตามซอง เราไม่ใช่ควายตู้ ถ้าหากเราเนี่ยมั่นอกมั่นใจของเราได้ขนาดนั้น มั่นจิตนะคะ มั่นใจมั่นหน้าของเราได้ขนาดนั้น แล้วก็มั่นทั้งข้างนอกข้างในมันจะผสมประสานกันอะไปท่องให้ขึ้นจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ มั่นจิต มั่นใจ มั่นหน้า มั่นข้างนอก มั่นข้างใน ถ้าทุกอย่างมันมาดมั่นได้แบบจริงๆจังๆเมื่อไหร่ ในวิธีของเราอะค่ะ แล้วเชื่อไหมว่าม่านเมจิกอันใหม่อะมันจะถูกเปิดออก แล้วคุณจะทะลุทะลวงไปอีกมิติหนึ่งแห่งความสำเร็จ ฝากความรักข้ามขอบฟ้านะคะ โปรยไปกับสายลมและแสงแดด ฝากความมั่งคั่งร่ำรวยไปให้พวกเราทุกคน จงขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็จงตั้งจิตให้มั่น ตั้งใจให้มั่น มั่นหน้าเข้าไว้นะคะ แล้วทุกสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะสามารถลิขิตได้ด้วยตัวคุณเองจำให้มั่นนะคะ ไม่ใช่มั่นโหนกอย่างเดียวนะ <laughs> มั่นจิตมั่นใจแล้วก็มั่นหน้าแล้วก็ค่อยไปมั่นโหนกนะคะ มั่นข้างนอก มั่นข้างใน คุณต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าคุณก็คือคนคนหนึ่งที่คู่ควรกับทุกๆสรรพสิ่งในโลกนี้ที่มนุษย์คนอื่นมีคุณก็มีได้จำไว้ ด้วยรักและปรารถนาให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งในแบบของตัวเองนะคะ คุณนกอินทรี SuperWoman บัวบัวจุบุ